สวัสดีค่ะวันนี้นะคะยี่หว่าจะพามาชมเป็นพวกเอ่อ เอ็ม พี วี เอส ยู วี แล้วก็เป็นตัว พี พี วี นะคะแล้วก็จะมีรถเก๋งแซมนิดหน่อยนะคะสำหรับที่เพชรยนต์ของเราในช่วงตรงกลางตอนกลางของเต็นท์เนี่ยก็จะคือจะจอดเป็นรถเริ่มรถใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวจะพามาแนะนำกันเพราะตอนนี้ยี่หวาเนี่ยอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะใครที่สนใจนะบอกเลยเข้ามาดูรถกันก่อนนะจ๊ะแล้วก็ของเราเนี่ยมีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันเลยแล้วก็รถของเราทุกคันเนี่ยมีมาตรฐานแล้วก็มีการตรวจรถด้วยเบาะจากบริษัทชั้นนำเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบริษัท Chic Inspection นะคะก็เวลาคันไหนตรวจแล้วเนี่ยเห็นมันจะมีสติกเกอร์สีเหลืองๆแบบนี้นะคะติดไว้ก็เท่ากับว่าการันตีเลยว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถเกรด A นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแล้วก็เป็นการมีการ report นะคะเป็นเอกสารให้ลูกค้าได้รับชมกันเลยนะคะเหมือนกับเป็นใบ cer ให้เลยนะก็รถที่ตรวจเป็นใบ cer ของตัวเพชรยนต์เนี่ยจากบริษัทชิคเนี่ยสามารถเอาไปเพิ่มยอดกู้ของธนาคารได้ด้วยค่ะธนาคารต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกเกียรตินาคินธนชาติหรือกรุงศรีอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ตัวใบตรวจรถเนี่ยเพิ่มยอดจัดขึ้นไปได้นะคะทำให้สามารถยอดกู้เนี่ยจะสูงขึ้นไปนะคะสำหรับลูกค้าหลายๆคนที่ต้องการนะคะจะกู้ที่เต็มฟรีดาวอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับรถที่เพชรยนต์ของเราก็เดี๋ยวยูอาจจะพาเดินดูกันคร่าวๆแล้วกันว่ามีรถอะไรบ้างแล้วก็บอกว่าตอนนี้นะมีสามสาขารถก็จะกลายจะกระจาย จะกระจายกันจอดอยู่ตามสาขาต่างๆนะคะใครสนใจรุ่นอะไรเนี่ยจริงๆแล้วสามารถทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างเนี่ยสอบถามยี่หว่าได้เลยว่าหารุ่นอะไรอยู่เดี๋ยวเราจัดการไว้ให้เพราะว่ารถเราเนี่ยมีค่อนข้างครอบคลุมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเก๋งเล็กนะคะรถเก๋งใหญ่รถ เอส ยู วี นะคะรถตู้หรือกระบะกระบะแคบสี่ประตูกระบะเกียร์ออโต้เรามีให้เลือกทุกรุ่นเลยนะจ๊ะก็เริ่มกันที่คันแรกอย่างคันนี้ก็จะเป็นตัวเอ่อ ซี เอช อาร์ นะคะ ซี เอช อาร์ ตัวนี้อยู่แค่ประมาณตัว สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะเป็นตัว เอ็น ที รถปี สองพันสิบแปด คันนี้ได้เอ่อผ่อนอยู่แค่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครสนใจนะแล้วก็คันต่อไปเนี่ยได้เป็น Civic เอฟ อี ใครหา Civic เอฟ อี อยู่หรือเปล่าเอ่ย Civic เอฟ อี เนี่ยเป็นรถที่แบบ วัยรุ่นค่อนข้างชอบเพราะว่ามันเป็นรถแบบสไตล์วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยแล้วก็จะบอกว่าราคาคันนี้ดีมากนะอยู่แค่หกเก้าเก้าเท่านั้น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยผ่อน เอ่อห่างจากตัว เอฟ ซี เนี่ยอยู่แค่พันเดียวเองนะทุกคนเพราะว่าราคาห่างกันอยู่ประมาณแสนหนึ่งถึงประมาณ ห้าหมื่น นะก็ยอดกู้เนี่ยค่อนข้างต่างกันเลยเพราะว่า เอฟ ซี เนี่ยถ้ากู้อยู่ประมาณ ห้าแสน กว่าเนี่ยจะผ่อนอยู่ เก้าพัน อย่างคันนี้ผ่อนอยู่แค่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะหมื่นหลักร้อยอ่า ก็ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาเลยเพราะว่าเป็นสีเทาเข้มนะคะคันนี้แล้วก็คันต่อไปเป็นเทาเข้มเหมือนกันก็คือเป็นพี่ พี่คนกลางของค่ายละกันเนาะก็คือเป็น ซี อาร์ วี นะคะคันนี้ได้ตัว สองจุดสี่ อี แอล นะราคา ห้า แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน มีซันรูฟมาให้พร้อมเลยสำหรับคันนี้นะได้เป็นสีเทาเข้มด้วยแล้วก็จะบอกว่าข้างๆเนี่ยเป็นพวกเอ่อ พี พี วี นะคะก็จะมีเป็น มิว เอ็กซ์ นะคะสองคันเนี่ยเป็นรถเข้าใหม่นะบอกเลยรถปลดประจำการเข้าใหม่มาราคาแค่ หกแสน กลางๆเท่านั้นนะคะผ่อนก็เอ่ออยู่ประมาณหมื่นต้นเหมือนกันนะคะหรือไม่ก็จะเป็นตัวนี้เลยกับตัว Toyota Legender นะคะ Legender เราก็มีแล้วก็บอกว่า Legender โฉมเนี่ยของเรานะคะอยู่แค่ประมาณล้านต้นๆเท่านั้นนะคะอยู่ในหลักล้านห้าหมื่นถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะคะก็คือบอกเลยมีให้เลือกหลายรุ่นหลายคันเลยสำหรับใครที่สนใจตัว Legender อยู่แล้วเนี่ยหรือ Fortuner เป็นโฉมปี สิบเก้า ขึ้นไปเนี่ยเรามีให้เลือกมากกว่าประมาณ สามสิบ คันเลยนะแล้วก็ Isuzu มิว เอ็กซ์ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโฉมนี้หรือโฉมปัจจุบันเดี๋ยวยูอาจจะพาเดินไปดูเนาะก็คือมีให้เลือกหมดเลยราคาอยู่ที่ หกแสน สตาร์ทถึงประมาณ เก้าแสน กับตัว Ultimate ได้ตัวท็อปเลยนะคะมีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ คันเหมือนกันนะคะตัวเอ่อตัว มิว เอ็กซ์ แล้วก็ เอช อาร์ วี อ๋อไม่อยากจะโม้ว่าเยอะเหมือนกันตัว เอช อาร์ วี นี่ก็สิบกว่าคันเหมือนกันทุกคนเดี๋ยวยี่หว่าเดินผ่านไปข้างหลังนั้นจะเห็นด้วยว่ามีตัวโฉมปัจจุบันด้วยนะคะก็อย่างคันนี้ราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ เอช อาร์ วี เนี่ยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ถึงประมาณ แปดแสน เลยถ้า เจ็ดแปดแสน เนี่ยได้ประมาณปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นโฉมปัจจุบันที่เห็นกันอยู่ในโชว์รูมเลยนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจนะ รถกระบะแคปมาเลยจ้ากระบะแคปคันนี้ใส่ไคลี่บอยมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะเป็นตัวเอ่อพวกนี้เป็นตัว กระบะแคปเปิดได้ก็สำหรับใครที่สนใจกระบะของเราเนี่ยพวกแคปของ Revo เนี่ยตัว Z Edition อ่ะของยี่หว่ามีพวกเกียร์ธรรมดาเนี่ยราคาแค่เริ่มต้นแค่ สามแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะทุกคนผ่อนอยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน ไม่เกินแล้วก็ตัวนี้เลยนาวาร่าเข้าใหม่นะคะสีแดงแรงฤทธิ์เป็น two-tone แบบนี้เลยมีเช็ครถแล้วให้แล้วเรียบร้อยด้วยแล้วก็รถคันนี้เป็นรถสี่ประตูตัวสูงจะบอกว่าราคาดีมากเพราะว่าได้สี่ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้แล้วก็จะเป็นตัว Black Edition คันนี้ราคาอยู่แค่เจ็ดเอ่อสี่แสนกว่าบาทเดี๋ยวยี่หว่าจะลงรีวิวให้ในช่องต่อต่อให้วันนี้นะจ๊ะสำหรับใครสนใจตามไปดูก็ได้เลยได้เกียร์ออโต้ด้วยนะทุกคน แล้วก็นี่จ้า Toyota สายลับนะคะคันนี้กับ Toyota สายลับของเราตัวเอ่อ Toyota Yaris เอ ที ไม่ใช่ เอ ที พูดผิด Toyota Yaris Cross นะคะคันนี้ เจ็ดแสนกว่าบาท ออกห้างป้ายแดงก็ราคาประมาณ แปดเก้าแสนสำหรับใครสนใจคันนี้ก็ได้เป็นตัวท็อปสุดรุ่นท็อปสุดเลยของมันที่มันจะมีแล้วนะก็คือมีหลังคาแก้วด้านบนอย่างกับรถเบนซ์เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคันนี้รีบเข้ามาจับเข้ามาจองกันนะทุกคน เอ่ออยู่ไม่น่านานเพราะว่าตอนนี้บอกเลยไปแล้วนะคะอีกคันหนึ่งสีขาวเนี่ยไปแล้วเรียบร้อยคันนี้ก็น่าจะไปไวเหมือนกันแล้วก็เป็นรถ เอส ยู วี ด้วยประหยัดน้ำมันคันนี้บอกเลยนะประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะใครหารถประหยัดน้ำมันเนี่ยคันนี้วิ่งกันอยู่แค่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โลลิตรเองนะทุกคน อ่ารีโวสี่ประตูเราก็มีจ้าแล้วก็ตัว ซี เอช อาร์ คันนี้เป็น ซี เอช อาร์ นะ เรามาด้านหลังกันบ้างเห็นไหม รีโวสี่ประตูตัวเตี้ยใครก็มีนี่เรามีสี่ประตูตัวเตี้ยก็มีนะจ๊ะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยบางคันไม่มีคีย์ยี่หว่าอาจจะไม่ได้ดูให้นะแต่ว่าถามสอบถามแคปเข้ามาก็ได้เพราะว่าบางทีมันไม่มีคีย์ยี่หว่าจำไม่ได้มันมีหลายคันเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Fortuner สองจุดสี่ วี นะคะราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้ติดจองแล้วเรียบร้อยนะ แปดแสนสอง แปดแสนห้า แปดแสนสาม เนี่ยบอกว่ารุ่นนี้มีหลายคันนะมีประมาณแบบ ห้าหก คันอะก็คือถ้าเป็นตัวนี้เลยนะโฉมนี้แล้วก็มีอยู่คันหนึ่งสีดำหกเก้าเก้าเองใครหาอยู่บอกเลยนี่ สี่ประตู D-Max นะคะตัว หนึ่งจุดเก้า แล้วก็คันนี้เป็น X Series ให้เรียบร้อยออปชั่น มาให้ครบๆเลยพร้อมชุดแต่ง X Series รอบคันนะคะไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตนะคะลงแม็กให้เรียบร้อยมี roll bar ด้านหลังด้วยนะจ๊ะนี่ใครสนใจรีบมาเลยตัวหน้ายาวเราก็มีหน้ายาวเราขายอยู่ล้านหนึ่งนะคะปี สองพันสิบเก้า เองนะจ๊ะสำหรับใครหาอยู่หน้ายาวเอาไปวิ่งงงวิ่งงานได้นะคะคันนี้มีสติกเกอร์สีเหลืองเลยแสดงว่าตัวรถเป็นรถเกรด A แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะกับ Toyota Corolla Cross เราก็มีนะคะ หนึ่งจุดแปด Sport รุ่นนี้เป็นรุ่นขายดีตอนนี้ในเต็นท์นะราคายอดพุ่งมากเลยสำหรับตัว Corolla Cross น่าจะ เริ่มนิยมกันแล้วแหละแล้วจริงๆมันก็ไม่เริ่มหรอกมันเลี้ยวมาตั้งแต่มันออกมาแล้วเพราะว่ามันออกมาในรถที่แบบว่าเป็นไซส์ที่ ไม่เล็กเหมือน รถเก๋งเล็กไม่ใหญ่เหมือน Fortuner แล้วก็อยู่กลางๆแล้วก็ไม่เป็นทรงรถตู้ด้วยเป็น เอส ยู วี feel เหมือนพวก ซี อาร์ วี เลยก็คือพอ Toyota เขาลงมาเล่นปุ๊บเนี่ยมันมันปังไปเลยก็คือแบบโห คนแบบแห่กันซื้อสุดๆเลยสำหรับตัวเอ่อ Corolla Cross แล้วก็จะบอกว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันคุ้มค่าคุ้มราคามากอย่างคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไม่ต้องดาว สองสาม แสนเนี่ยบอกเลยผ่อนแค่หมื่นเดียวเท่านั้นนะคะไม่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 หนักไปนะสำหรับเราที่แบบ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนาะก็คือแบบ สำหรับพนักงานรายได้สองสามหมื่นเนี่ยผ่อนได้สบายสบายเพราะเหลือรายได้อีกครึ่งหนึ่งไปใช้นะจ๊ะอ๋อตัว Isuzu มิว เอ็กซ์ เครื่อง สามพัน แล้วก็มี Corolla Cross เราก็มีนะจ๊ะนี่ เยอะแยะมากมายมากแล้วก็ ซี อาร์ วี ยาวๆไปเลยพวกนี้ก็จะราคาประมาณ เจ็ดถึงแปด แสนถ้า ซี อาร์ วี นะคะแล้วก็ ซี อาร์ วี คันนี้สวยมากนะคะราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นจะบอกว่าจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วแต่ว่าตัวนี้มีอยู่ประมาณสี่ตัวเป็นตัว อาร์ เอส ตัวท็อปสุดเลยคันนี้ได้สีเอ่อ Sunlight ก็คือเป็นสีพิเศษสำหรับตัวท็อปเขานะคะวิ่งอยู่บนถนนรู้เลยว่าคันนี้ตัวท็อปนะแล้วก็เป็นชุดแต่ง อาร์ เอส รอบคันบอกเลยตัวนี้มีหลายคันนะคะคันนี้ไปคันอื่นมาต่อได้สบายๆไม่ต้องห่วงนะจ๊ะแล้วก็ ซี อาร์ วี อีกแล้วนะจ๊ะนิดหน่อยเราจะมีเป็นพวกรถเบนซ์อยู่ในตู้นี้ด้วยก็คือ speed ขึ้นไปเป็นรถเบนซ์เลยนะจ๊ะ อ่าตัว MU-X โฉมใหม่แล้วก็มีนี่อย่างที่บอกนะตัว Ultimate ตัว เอ ที อะไรต่างๆนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแปดแสน MU-X เนี่ยบอกเลยนะ ปีได้โฉมเนี่ยปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ราคายังไม่ข้ามล้านเลยทุกคน ใครสนใจเนี่ยเจ็ดที่นั่งใช้คุ้มๆเนี่ยราคาแบบจับต้องได้หามาเลยนะคะสำหรับพวกตัว MU-X พวกนี้นะ แล้วก็นี่พูดถึงมาเลยจากกับ Fortuner ตัวนี้ ตัว หนึ่งจุดหก เออไม่ใช่ปี สองพันสิบหก นะคะ ตัวนี้เป็น Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบ ไม่ใช่สินี่มันขอโทษค่ะ คันนี้เป็น Leader ผิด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  Leader เนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณล้านห้าล้านแปดนะห้าหมื่นกับแปดหมื่นนะไม่ใช่ล้านห้าแสนนะล้านห้าล้านแปดได้เป็นสีขาวสีดำเนี่ยมีให้เลือกมากมายหลายคันเลยลูกค้าลองเข้ามาจับมาจองกันได้เลยจ้า แล้วก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวยี่หว่าขอลากันไปก่อน ก็วันหน้ายี่หว่าจะพาไปเดิน up stock ช่วงเย็นกันทุกวันเลยใครสนใจนะ ดูรถการอัปเดตของเราเนี่ยก็คือติดตามยี่หว่าไว้ได้เลยเดี๋ยวยี่หว่าจะมาอัปเดตรถให้ทุกวันนะคะ สวัสดีจ้า